นะ
อะไรนะ
เคลือบกระทะ
เคลือบทั้งสนิมงั้นเหรอ
เผาเหล็กให้มันร้อน
อ๋อ นึกว่าแบบเอาน้ำมันลงเคลือบไปกับสนิมเลย <laughs> นี่คือวิธีโบราณเลยเหรอนะ หรือว่าที่เขาใช้กันปวด
ใช่ครับ เมื่อก่อนก่อนที่จะมีเชฟเนี่ยก็คือกุ๊กก่อนที่จะมีกุ๊กก็คือเถาชิ่วแล้วก็สมัยใหม่เนี่ยเขาเรียกเชฟทุกคนสามารถเป็นเชฟได้หมดเมื่อก่อนต้องเรียน
ครับ ถ้าไม่ได้เรียนเชฟก็เป็นพ่อครัว
ใช่ครับจากกุ๊กก็มากลายเป็นเชฟเหมือนกับกุ๊กเนี่ย
ก็กุ๊กกุ๊กไง
ใช่
สวัสดีครับหมอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้เกียรติช่วงรายการช่องของเรา
อ๋อครับผม
คือ <laughs> ตอนนี้หม่อมก็คือมีเชื้อสาย
อ่ามีเชื้อสายสกอตแลนด์ครับ
มาจาก อ๋อ เป็นสกอตแลนด์
ครับ
อืม
เป็นลูกครึ่ง
คุณตาคุณตาเขาเป็นสกอตแลนด์
อ๋อ
แล้วผมนี่มาได้เซี่ยวแล้ว
ไอ้ที่มันอยู่ในม้วนแล้วดึงออกมาป่ะ
ใช่ป่ะ
มันคนละแบบกันครับอันนี้มันอยู่ในแพ็คอยู่ในแพ็ค
สกอตนะ อ๋อ
อ่า
ไม่ต้องดึงครับ
รู้ไหมเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นมงเป็นหม่อมอะไรไปละ
ตอนนี้เลื่อนฐานะเป็นหม่อมแล้วครับ
อืม ก็เลยนั่งพื้นไม่ได้แล้ว ต้องเอาโซฟาอะไรมาเนาะ
ใช่ครับต้องนั่งแบบโซฟานี่สั่งตรงมาจากกรุงเทพเลยครับ
อืม
สั่งร้านไหนเนี่ยเก่าเก่า
บ้านญาติเขาให้มา
อืม อ๋อ สั่งให้เขาส่งมาให้หน่อย
ไปรับ
อืม
นึกว่าสั่งซื้อ
เองครับ
เอาไปรับเองด้วย
<laughs> ไปรับเองครับ
ตั้งแต่เปิดวิดีโอมาเนี่ย ถ้าไม่เขียนชื่อคลิปเนี่ย คนแม่งไม่รู้นะ พวกมึงจะทำเหี้ยอะไรกันวะวันเนี้ย
ใช่ครับเออใช่ครับวันนี้เขาเดาไม่ออก
ใช่สิก็ตูพูดอะไรตั้งแต่เผากระทะเนี่ย
เออครับ
มันเกิดเหตุการณ์ที่น้าเนี่ยไปโพสต์ไอ้นี่ไก่ทอดหาดใหญ่
ครับ
อืม
แล้วเหมือนตัวเองเนี่ยมีสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ถูกว่า
อ่าใช่ครับ
คือผมอะจริงๆอะโคตรอยากแดก
คือไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ก็คือทั้งไก่ทั้งเครื่องหมักทั้งอะไรเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับไก่ที่เรามาหมักกระเทียมพริกไทยและทอดกลิ่นมันไม่เหมือนมันคนละกลิ่นแต่
อืม เหรอ
ลักษณะการทอดคล้ายๆกันแล้วก็ไก่ที่ทอดกระเทียมพริกไทยเนี่ยมันจะหอมกระเทียมพริกไทยอย่างเดียวเลยคือไม่มีไม่มีกลิ่นอะไรเลยแต่ถ้าไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยมันจะมีห
มันจะหอมัหาดใหญ่นะ
วหอม
มันจะหอม
หัวหอมเจียวที่เขาเจียวหอมแล้วโปะมันตัวไก่อันนั้นละหอมแล้วหอมเจียวเราสามารถกินได้ด้วย
ก็ใช่สิ ใครจะกินไม่ได้ <laughs> กำลังจับอยู่นะ มันมีอะไรพิเศษวะเอ้าเชี่ยก็ไม่มีเลยนี่หว่า
แล้วมัน แล้วกลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์
อ๋อเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ครับ
แล้วผสมให้ดูเลยหรือว่าผสมไว้แล้ว
ผสมให้ดูเลยครับคือข้าวหมกเนี่ยมันจะ
ผสมเลย
ไปเอามาไปเอามาไปเอามา
ไปเอามาก่อนไปเอามาเลย
เอาเอาเอาไหนก่อน
ไปเอามาก่อนเดี๋ยว เอาสองอย่างเลยมาเลย
โอเคครับ
ระหว่างรอนะครับขึ้นโฆษณาก่อนว่าตอนนี้มีอากาศสี่รสชาตินะครับ แต่รสชาติที่ขายดีมากๆเลยจะเป็น
อืม
original กับเบคอนชีสและรองลงมาคือแซบวิงคือถ้าคนอยากลองเนี่ยเบคอนชีสเนี่ยส่วนตัวผมก็ชอบเบคอนชีสนะในสี่รสเพราะว่ามันเหมือนมันเพลินอะบอกรสชาติไม่ถูกนะแต่มันเพลินฉีกไปเลยก็เป็นแซบวิง
ครับ อืม อ่า ผมชอบอันนี้แซบวิง
แซบวิงมันจะเพลิน
คือผมไม่อยากได้กลิ่นต้มยำโดยตรง แซบวิงนี่มันจะมีอมเปรี้ยวเผ็ดๆอ่า
อ่าใช่ส่วนถ้าใครแบบชอบจี๊ดๆเหมือนกำลังกินผงมาม่าต้มยำอยู่เงี้ยก็จะเป็นอ่าถ้าต้มยำอาจจะเป็นอันนั้นเลยคือบาง
ก็ต้มยำ แล้วมีอีกรสหนึ่งนะ ติดหวานหน่อย
อ่า sweet corn
ครับผม
คืออันเนี้ยคนยังนึกไม่ออกแต่ว่าผมบอกเลยว่า sweet corn เนี่ยเพลินเพราะว่าเหมือนคุณได้กินขนมอ่ะ
อืม อ่า
มันจะเหมือนกินขนม
เหมือนอะไรตูมตามสมัยก่อนไหมอ่าตูมตามตูมตาม
อ่าใช่คล้ายๆ เออใช่พี่แต่ว่ามันจะไม่ได้หวานเหมือนอย่างนั้นมันมีความเค็มของไอ้กากอะกับกลิ่นอะไรบางอย่างของมันอะถ้าใครอยากลองสั่งนะครับคือมีสี่รสชาติแล้วก็เดี๋ยวถ้าเทปนี้ออกไปเนี่ยผมว่าเราน่าจะปั่นๆหนังไก่กันละเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับมาในรสชาติ
ครับผม
original ก่อนหนังไก่
ครับ
ไอ้หน้าหนังไก่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปดูหม่อมสก๊อตเขาทำไก่ก่อน
โอ้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่น้ำลงหมดแล้วด้วยคุณลองยกดมดิแบบว่ายังไม่ต้องถามเลยว่าใส่อะไรบ้าง
แล้วบอก เฮ้ยเฮียแต่แกหมักหอมว่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยหมดยังนะ
ได้แล้วครับ
ได้เลยอันนี้จะทำอะไรก่อนเนี่ย
อันนี้ผัดแล้วก็หุง
อันนี้คือถ้าคนดูอยู่สามารถทำตามได้เลยถูกป่ะในส่วนของน้านะ
ได้ครับใช่ครับ ใช่ครับ
มาหุงข้าวก่อนไม่ให้ข้าวติดหม้ออย่างเงี้ยเหรอนะ
ใช่ครับเราต้องผัดหอม
ผัดหอมเข้าไปเลยเหรอ
ใช่ครับให้กลิ่นหอมๆมันดันขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราใส่ถึงผงกะหรี่ผงกะหรี่เสร็จแล้วเราตามด้วยโยเกิร์ต
อ๋อ
พอมันเริ่มหอมปั๊บเดี๋ยวเราก็ใส่ผงกะหรี่เลย
พอเริ่มหอมแล้วมันจะรู้อ่ะใส่ขมิ้นถูกป่ะนะ
ผงกะหรี่ครับ
ผมก็เลย
อ๋อผงกะหรี่
ใช่ครับ
ใส่เยอะไหมใส่เยอะไหม
ให้พอกลิ่นมันหอมๆหน่อยครับ
อ๋อแล้วยังไม่ได้กินข้าวมาด้วย
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรผงขมิ้นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เยอะไหมเนี่ย
ผงขมิ้นครับ ใส่พอเอาสีครับ ให้สีมันออกสีเหลืองๆใช่ครับ
เอาแค่สีอย่างเดียวถ้าเป็นผงขมิ้น
อ๋อเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฉุนและขม
ครับ แล้วก็ทีนี้แล้วก็โยเกิร์ตสำคัญเลยข้าวหมกไก่ต้องมีโยเกิร์ตครับ
ทุกที่ก็ใส่โยเกิร์ตป่ะ
ใส่ครับ
เฮ้ยถามถามจริงที่อื่นก็ใส่เหรอ
จริงๆใส่ใส่ครับคือคือของแขกเขาก็ใส่ของของไทยเขาก็ไม่ใช่ครับนมสดก็ได้แต่เราต้องบีบมะนาวใส่ให้มันเป็นโยเกิร์ต
อ๋อ แต่ไม่ใช่นมสดใช่ไหม อืม อ๋อของแขกจะใส่ใช่ไหม
ใช่ครับโอ้ โอ้ไปถึงนู่นเลย
<laughs> อันนี้สะบัดเอาจริงเหรอเอาแกล้งไหม
สะบัดดิ
น้ำสต๊อกไก่
อ่าแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกปึ๊บ
ไอ้น้ำสต๊อกไก่เนี่ยคือน้ำต้มไก่ถูกป่ะ
ใช่ครับผม
อ่าจากการต้มไก่ดื้อๆเลยอ่ะ
ถ้าเราไม่ได้สต็อกได้ไหมเราเรา pre-order ได้ไหม
เออ pre-order ไว้ได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้ครับผม
ได้อยู่เนาะอ่าโอเค
อืม
สั่ง
เนี่ยพอใส่ไอ้เสื้อเฮี้ยเนี่ยกูก็ต้องมานั่งจับเพราะเดี๋ยวแม่งไปติดไฟไง
แล้วก็ใส่
<laughs> มันเคี่ยวนะบางทีอ่ะ
ใส่ไก่ลงไปเลยครับ
อ๋อใส่ไก่ลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ใส่ไปดื้อๆเลยไม่เรียกด้วย
ใส่ไปแล้วปุ๊บพยายามใส่เครื่องหน่อยนึง
แล้วไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเหรอ
ไม่ต้องปรุงแล้วครับ
ไอ้เฮี้ยกูจับเหมือนนี่นี่เลยว่ะเคยดู Prison Break ไหม
ใส่ขมิ้นหน่อยนึงเป็นสี
เด็กกูเว้ยเด็กกูเว้ยเฮ้ยเด็กกูเว้ย
นักกุ้งยืนมองใหญ่เลยนักขู่เนี่ยนักขู่เลย
นะขู่เว้ย
เฮ้ยฟังดิ
อ้าวไม่เอา ไม่เอาที่นัดเลย
เอาที่นัดไปดิเออ
เอาที่นัด เฮ้ยบ้าไม่ใช่หมาเออจะได้อย่างนี้เนี่ยเราไปเอาสัญชาตญาณ
กูยังไม่ได้ฉีดยานะ
เออไอ้ข้าวใส่ตอนไหนเนี่ย
รอไก่สุกก่อนครับ แล้วเราเอาไก่ออกมาพักไว้แล้วเดี๋ยวข้าวใส่แล้วก็ผัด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 แล้วก็หุงเลย
แล้วที่เขาเอาไก่ไว้ในนี้เลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวใส่ในนี้ครับ
รอกินประมาณกี่นาที
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ให้ไก่สุกถูกป่ะแล้วทีเนี้ย
ใช่ครับ ไก่สุกข้าวใส่หุงเสร็จเรียบร้อยดงข้าวปุ๊บปุ๊บขึ้นมาไก่ใส่เสร็จแล้ว
พอเลยจบเลย
ใช่ครับ
อืม
หลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะว่าเชฟหมีที่ทุกคนรู้จักเนี่ยคือหลานแท้ๆคุณนะ
ครับ ใช่ครับ มีหลาน มีลูกหลานแล้วก็มีเพื่อนมีอะไรทั้งหมดเลยอ่ะเรียกผมในนามว่านาบี้ไอบี้บี้อย่างเดียวคือเราบี้อย่างเดียว
อืม อานาบี้ บี้
แต่
อาบี้อย่างเดียว
อ่า
แต่พอ
เนาะไม่
บี้อย่างเดียว
ผมได้พอผมได้มาเข้าช่องนี้ปั๊บจากที่บี้ก็กลายเป็นบ๊อบอ่าเป็นนาบ๊อบอ่า
บดเนาะ นะบ๊อบ อ่านะบ๊อบ
ก็คือบ๊อบบี้อ่ะบ๊อบ
ใช่ครับ
อ่าแล้วจริงๆนะชื่ออะไรเนี่ย
บี้
ชื่อบ๊อบบี้แต่เรียกกันคือบี้
อ่า
แล้วเพื่อนก็เรียกไอ้บี้พี่บี้น้องบี้นาบี้อ่า
อ่า อ่าา
ถ้าเป็นเชฟหมีที่เขาเรียกกันคือพี่ตุลน้องตุล
พี่ตุลอาจารย์ตุล
อ่าใช่ครับ
เหมือนเดิมคือต้องใส่น้ำเย็นของคุณ
ใช่ครับน้ำเย็นจะทำให้มันกรอบเดี๋ยวเรา
อันนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ย
กระเทียมไทยพริกไทยดำรากผักชีเม็ดผักชี
ครับ อ่า
ยี่หร่าหน่อยนึงเม็ดยี่หร่าหน่อยนึง
อ่ายี่หล่ะมาไม่ยี่หล่ะ
แล้วก็ตำใส่เกลืออ่ามีซอสฝาเขียวสามช้อนแล้วก็น้ำตาลสองช้อนครึ่ง
อืม
รสดีรสไก่อีกช้อนเต็มๆ
อืม
ชูรสนิดนึง
อ่าแล้วถ้าคนไม่เคยทำแล้วดูอยู่เนี่ยจะรู้ได้ไงว่าวนถึงขั้นไหน
ถ้าเกิดว่ามันได้ที่เนี่ยมันจะเป็นสายหนืดอย่างนี้
อ๋
อ่าแต่ถ้าเกิด
อืม
อ
ว่าแป้งเหลวมากพอยกขึ้นมามันจะไม่ไม่หนืดมันจะแบบกระจายหมดเลยมันข้นไปเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ย
มันจะติดเป็นก้อนๆอ่า
มันจะติดช้อนใช่ครับ แล้วก็เราก็เทใส่ในนี้เลย
ว้าวแล้วข้าวน้ำเมื่อกี้เนี่ยเอาไปหุงต่ออีกนิดนึงถูกป่ะโอเค
ใช่ครับ เอาไปดงแล้วก็เดี๋ยวเอาไก่ใส่ไปในนั้นเลย
ดงคืออะไรนะ
ดงก็เหมือนกับว่าเราอังอังครับถ้าเป็นสมัยก่อน
อืม
อังอัง
ใช้เตาถ่านเนี่ยพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา
อังอังอัง เฮ้ย อาหารญี่ปุ่นมะอังอังอัง
ใช่ครับอังอังอัง
เอ๊ะเดี๋ยวเจอเบดามวิสุกิ
โดราเอมอน
เออก็ให้มันเข้าๆกันนะนิดๆหน่อยๆใช่ไหมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับกลิ่นมันจะไม่เหมือนกับกระเทียมพริกไทยมันจะมีเม็ดผักชี
อ่าพอคลุกเคล้าให้ได้ที่เดี๋ยวลงไปทอด
ใช่ครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับของไก่ทอดหาดใหญ่นะครับทอดเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องทอดหอมก่อนถูกป่ะครับ
ใช่ครับเจียว
เพราะว่าหอมเนี่ยมันคือหลักมากๆของไก่ทอดหาดใหญ่ถูกป่ะนะ
อ่าครับ ใช่ครับ
อ่าไม่ต้องปรุงใช่ไหมหอมเจียว
อันนี้ถ้าเราใส่ข้าวหมกไม่ต้องปรุงครับนี่เราทำให้ใส่ข้าวหมก
อันนี้ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวอันนู้นใส่แป้งแล้วก็ลงทอดเลย
อ๋อเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ไว้ใส่ข้าวหมกถูกป่ะนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยทำใส่ไก่ทอดเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งอืม
ใช่ครับ อีกแบบนึงครับใส่ไก่ทอดมันจะใส่แป้ง
โอเค อ๋อมันจะกรอบเหมือนที่เราเห็นเนาะก็ปกติ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแป้งกรอบ
อืม กรอบแล้วนะ
กรอบนะ
แต่ว่าเราต้องคุมไฟดีๆ
ใช่ครับมีเร่งอ่อนเบาอ่อนเบาครับ
โอเค อยากกินมานานแล้วเนี่ยหิวข้าวแล้วเนี่ย โอ้ ไก่ทอดหาดใหญ่เว้ย อันนี้ original แล้วป่ะเนี่ยนะ
ครับ original เลยครับ
เอาอีกแล้วทิ้งไว้ดูว่าให้มันทองทองถูกป่ะ
ใช่ครับ
เหลืองทอง
ใช่ครับเดี๋ยวเรามีเร่งไฟเบาเร่งไฟแรงเร่งไฟเบาประมาณนี้ครับเพราะว่า
ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับพอไก่มันเริ่มคายน้ำออกมาเนี่ยมันก็จะค่อยๆเหมือนกับตึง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 แล้วเดี๋ยวเร่งหน่อยนึง
มันอะไรนะ
คายน้ำออกมา
จึงจึงจึง
ขายน้ำ
ตึงตึงตึงหน่อยนึงครับ
จึงจึงจึงคือ
ตึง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 
ตึงตึงตึง
ตึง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 
ตึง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  เดี๋ยวไปเติมก่อนนะ
พกมาไหม
เอามันพองอ่ะมันพองไหมอ่ะ
โอ้ยมันอยู่บ้าน
อ่ะมันพองมันพองมันพองรอกี่นาทีนะฮะ
มันพองมันพอง
ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ผมว่าขั้นตอนนี้ทุกคนลองดูเอาเองฉ่ำแห้งหรือกรอบหรืออะไรนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กินไก่ทอดหาดใหญ่รสชาติ original หรือเปล่า
อืม
นะครับผมลองดูว่าเดชากับเดโชเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับผมหรือคุณจะโดดดีดง
โดดีดงละดีโดดีดงดีโดดีดงดีโดดีดงดึง
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดึงดึง
บ่นเลย
อย่าไปออกตัวดิว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอย่าไปออกตัวดิเออ
เออ แป๊บนึง
เสร็จแล้วครับผมนี่ไก่ทอดหาดใหญ่ชาโคเป็นไง ผมเนี่ยอยากชิมข้าวหมกจริงเลยเมื่อกี้
อ่า
คุณบอกข้าวเนี่ยมันไม่ได้หุงกับ
มันไอ
คือถ้าเราหุงกับหม้อเนี่ยเสียบปลั๊กไปปุ๊บมันก็พอดีเลยนี่นี่คือนี่คือเราแบบคือเราหุงครั้งแรกดังไปดงมาดิ้งไป
หม้อ อ่ามันจะพอดี อ่า
เอ้ยเห็นทำลง
ดิ้งมาอย่างเงี้ย
เฟซบุ๊ก หลายครั้งแล้วนี่
อ่าแต่มืออาชีพไม่อ้างนะมืออาชีพไม่อ้างนะ ไม่เป็นไรถ้ามันมีเขาอร่อยเนี่ย
เฮ้ยแต่กลิ่นกลิ่นพอได้อยู่กลิ่น
ต้องชิมดูครับต้องชิมดูแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยจริงแต่ข้าวมันจะแฉะไปหน่อย
เฮ้ยแต่ข้าวเนี่ยมีกลิ่นของอะไรนะไอ
ผงกะหรี่
อ่าผงกะหรี่กับขมิ้น
อ่าขมิ้น
ขมิ้นขมิ้นคือปรับให้สีมันสวยของกะหรี่คือแต่งกลิ่นให้มันหอม
อืม ไม่บอกผมใช้ Photoshop ปรับได้
อืม
จะ
อืม
กินน้ำจิ้มก็ได้หรือไม่น้ำจิ้มก็ได้ครับได้หมด
รสชาติดีนะคือถ้าอย่างที่นะบ๊อบบอกสมมุติถ้าหุงแบบมีเวลากว่านี้แล้วก็มันแห้งกว่านี้ใช่เลยนะกลิ่นมันจะหอมเลยนะ
ครับใช่ครับแต่ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวเนี่ยมันสามารถบังคับให้เป็นเม็ดขึ้นมาได้เลย
นี่ไม่ต้องอ้างไม่ต้องอ้าง
<laughs> คือข้าวเนี่ยมันเขาเรียกว่าข้าว
อืม
ข้าวข้าวมะลิอย่างเดียวเลยมันเราไม่ได้ปนข้าวข้าวแข็งนิดนึง
อ่าครับ
ถ้าปนเนี่ยมันจะมันจะเป็นเม็ดขึ้นมาสวยเลย
เออเพราะว่าถ้าข้าวหอมมะลิเนี่ย
มันจะแฉะ
เออมันจะแฉะง่าย
ใช่ครับ อ่าแต่ถ้าเรา
อย่างเช่นแบบถ้าน้ำข้อเดียวเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ข้าวหอมมะลิจะแฉะกว่า
ใช่ครับแต่ถ้าถ้าเกิดเราปนข้าวเสาให้หรือหรือข้าวขาวปกติเนี่ยมันจะทำให้ฟูขึ้นมาอีกหน่อยและเป็นเม็ดร่วน
อืม อืม อืม
อันนี้คือที่เขาทำขายกันนะครับประมาณนั้น
ผมว่าข้าวอ่ะมันมีรสชาติดีน้าทำให้นี่อร่อยว่ะน้ำจิ้มอ่ะ
มันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆหน่อยๆครับหาดใหญ่นะครับน่องเลยก็ได้ครับ
ที่เด็ดคือไก่ทอด
อ้าวคิดดูไม่หยิบไก่หยิบหัวหอมกิน
อืม
เคลือบลิ้นก่อนเคลือบลิ้นก่อน
มันจะ
คุณไม่ต้องพูด
พวกผมสายไก่ทอดหาดใหญ่อยู่แล้ว
ผลงานมันฟ้องผลงานมันฟ้องเดี๋ยวคุณดู
ลองลองชิมลองชิม
คุณไม่ต้องพูดคุณเดโช
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สักกี่เปอร์เซ็นต์ของที่เราไปกิน
<chuckles>
ยังไม่ต้องบอก original นะที่เราไปกินหาดใหญ่แบบหลายๆวันนะที่เราอยู่
เฮ้ยผมว่าสู้ได้เว้ย
ใกล้เคียงกับของมั้งไหมครับ
ดีกว่าอาหารอินเดียนะ
อู้ดีกว่าเยอะ
<chuckles>
อาหารเดียวจืดจืด
อาหารอินเดียนี่คือ
อาหาร สปินไปกับโอ้โห
คือ คือ คือจับหลักไม่ถูกแล้วก็เดาเอา
ว่าแย่เลย
ผมขอลองกินกับข้าวหมก
ไก่ทอดหาดใหญ่ในข้าวหมกเนี่ยผมว่าอร่อย
เนาะ
อืม
แต่ยังไม่มีใครเคยทำเนาะ
ยังครับ
มีแต่มีแต่เขาซื้อไก่ทอดต่างหากข้าวมาต่างหากแล้วก็มากินกับกับข้าวอ่ะ
อืม เฮ้ยที่เราไปกินมันเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวหมกแล้วแต่เราเลือกเลยใช่ไหม
อืม
จะมีแบบว่าเหมือนถ้าเป็นแถวนอกเขามีหมดเลยนะพูดถึงอ่ะเขาจะเป็นข้าวมีข้าวธรรมดาข้าวเหนียวข้าวอะไรมีครบหมดเลย
ครับ
น้าบ๊อบอะทำของหมักอะอร่อยอย่างเช่นแบบมันเข้าไปในเนื้อไก่เลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าน่องเนี่ยจะกรีดหน่อยนึงแล้วก็ดึงหนังออกมาหน่อยนึงแล้วก็จุ่มซอสเลยแล้วก็หมักแล้วเดี๋ยวเวลาเราทอดเราค่อยดึงหนัง
เฮ้ย
อืม
กลับมา
ผมว่าตอนนี้น้าขายไก่ทอดน่าจะแบบไม่ต้องลงทุนเยอะนะ
ทอด ครับขายแจมเนาะขายแจมกินกับข้าว
อืม
<chuckles>
อืมไก่ทอดอร่อยเนี่ย
แต่เขาบอกว่าถ้าถ้าอร่อยอ่ะต้องหมักข้ามคืนมันยิ่งเข้า
อืม
ใช่มันจะได้ความแบบเขาเรียกว่ากลิ่นของมันอะ
ความความอ่าในนั้นก็จะมีแต่ซอสอยู่ในเนื้อไก่
อืมผมว่าไก่ทอดผ่านนะเนี่ย
หาเนี่ยครับ
ไก่ทอดผ่านนะเนี่ยแต่ข้าวแฉะ
<chuckles>
เมื่อกี้ที่บอกว่าน้าเป็นไอเนี่ยน้าของ
นะเชฟหมีครับ
น้าเชฟหมีอ่ะอันนี้เลยนะ
อืมเฮ้ยนั่นนะบ๊อบเหรอเสื้อดำ
เออแล้วดูตาเขาดิกินเบียร์เยอะเหรอ
อ๋อลงตามเลยเหรอ
<chuckles>
ลงตาดูดิ
บวมถึงเลยมั้งเนี่ย
เสร็จงานเพิ่งจะเลิกงานมาใหม่ๆเลยครับมายังยังยังปลืออยู่เลยครับนิตยาไก่ย่างครับ
อ๋อ สูบกัญชาแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
อุ้ยเติมไม่หยุดครับเติมไม่หยุด
เนี่ยเห็นป่ะหลักฐานเมียนะเนี่ยหลักฐานเมียเนี่ยไม่คือไอ้นี่เฉยๆคือหลักฐานที่ว่าเป็นน้า
<laughs>
อ่า
ของเชฟหมีจริง
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้อำ
ครับใช่ครับ ครับ
ๆอืมแล้วเขาเป็นเชฟจริงๆป่ะ
เขาก็เรียนมาทางทางด้านทำอาหารเหมือนกัน
มาทั้งมาทั้ง
มาทั้งมาทั้ง
คนคนใต้พูดอย่างเงี้ยไม่นิดนิดนิด
<laughs> เรียนมาทั้ง <laughs> อ๋อคือเขาเรียนเชฟมาด้วย
เขาคือเรียนเหมือนกับว่าเขาศึกษาทางด้านทำอาหารมาด้วยครับ
อืมศึกษาแต่ไม่ได้เรียนโดยตรง
อ่าครับ อ่าครับศึกษา
เหมือนน้า
ใช่ครับศึกษามาแต่จริงๆแล้วก็คือมีอาจารย์คนเดียวกันคือแม่เชฟหมีอ่ะสอนผมตั้งแต่ผมยังสมัยก่อนที่ไปช่วยเขาที่ร้านและเชฟหมีเขาก็อยู่ที่นั่นแม่เขาก็สอนทำอาหารคือสอนเหมือนกันหมดเลยคือเราก็ได้ความรู้จากแม่เขามา
อืม อืม
อืม
ผมก็ได้ความรู้จากตรงนั้นแหละ
ก็เลยได้วิชามาด้วย
แล้วเรา ใช่ครับจากคนที่ว่าไม่เคยจับกระทะไม่เคยอะไรเลยจน
อืม
อ่าโดดแต่กัญชาอย่างเดียว
พี่สาวเขามาบอก
อ่าจับแต่บ้องกัญชา
อ่า
<chuckles> สมัยนั้นก็ไม่กินเหล้ากินเหล้าอย่างเดียวครับกินเหล้า
อ๋อกินเหล้าถ้าไม่เรียกว่าเชฟหมีเนี่ยคือพี่ตุลเนี่ย
ใช่ครับ
เขาทำรายการโอ้โหรายการโคตรมัน
เยอะเยอะหลายรายการครับ
เกี่ยวประวัติศาสตร์
มันมาก
อ่าครับ
เกี่ยวประวัติศาสตร์ศาสนาปรัชญาเหมือนบางทีมีพวกประเด็นอย่างเช่นแบบเฮ้ยศาสนากับมนุษย์เนี่ยสำคัญกันแบบไหนแล้วเขาเล่าสนุกมากลองไปตามดู
อ่า คือ อ่า ใช่ครับ อ่าครับ ใช่ครับ
แต่ว่าลอง search ดูมีทำกับพี่จอมขวัญ
อ่าครับ
อืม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 
มี
อ่า
ทำกับโอ้โห
อ่าเขาชื่อน่าจะชื่อ
เยอะเลย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นช่องให้สนุกมากอยากไปคุยกับเชฟหมีอะแต่ว่าไม่ต้องเรื่องกับข้าวก็ได้
อ่า เหมือน เหมือนเรานั่งดูโต้วาทีอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
เดี๋ยวหาเรื่องก่อนเดี๋ยวให้น้าบ๊อบติดต่อให้
ได้ครับ
ได้ไหมให้น้าบ๊อบพาไปหาเชฟหมีหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวนาโทรไปหาเขาก่อน
อ่าบอกว่าเนี่ยอยากคุยเรื่องเนี้ยให้ความรู้เด็กๆหน่อย
อ่าครับถ้าเกิด
อืม
คือไม่ต้องทำอาหารแล้วเพราะก็ไม่ทำแล้ว
ถาม เราจะถามช่วงที่เขาที่เขาว่างอ่ะเออ
อ่าหรือไม่ให้เขาสอนหุงข้าวแบบไม่แฉะ
อ่า ได้เออได้ได้ได้
อืม
ถ้านิ้วหนึ่งก็นิ้วหนึ่ง
สอนคุมไฟก็ได้สอนคุมไฟก็ได้อะ
ถ้านิ้วก็นิ้วเดียว
เพราะว่า
อ๋อข้อนี้เดียวนะ
เนี่ยไก่ไหม้ไง
ไก่ไหม้เนี่ยไก่ไหม้เนี่ย
เดี๋ยวให้เชฟหมีสอนคุมไฟ
อันนี้คือ
ไก่ไหม้เนี่ยเอานะอย่าลืมฝากไอ้นี่ให้คุณผู้ชมหน่อยไอ้กากตอนนี้มีสีรถแล้วอุดหนุนกันได้สั่งกันได้โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ครับ
อี พี หน้าแล้วกันไม่เอาข้าวแฉะนะ
ได้ครับ อ่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาแบบเป็นเม็ดเลยหรือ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 เที่ยวหน้าเราจะมากินข้าวมันไก่
แต่ไม่แข็งนะไม่เอาแข็งนะ ไม่อร่อยไหมข้าวมันไก่อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
น้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้มเด็ดไหม
จิ้ม
น้ำจิ้มก็แบบว่าเป็นสูตรไหหลวมไม่ไหหลำครับ
ไหไหลโอ้โห
ไหหลวมไหหลวม
โอ้โหหลวงพูดเลยเหลือ
<laughs>
<laughs> อี พี หน้าข้าวมันไก่นะ
ครับผม
ไหหลำนะ
ครับ
แล้วถ้าหุงข้าวมาหำไหลไม่เอานะ
ไม่เอาครับ
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าลาหน่อยลาหน่อยหม่อม
ครับสวัสดีครับโอ้โห
อ๋อแค่นี้เอง
อายุมั่นขวัญยืน
หม่อมไว้เล็บด้วย
มีโชคมีลาภขอให้
เอ้ยแล้วถ้ามีลาบทำไงต่อ
ข้าวเหนียวต้มตำมาทีหลัง
อ่าพอเลยพอเลยพอเลยไม่เป็นไรพอเลย
ไป ไปละไปดีกว่านะพอละพอละ
<laughs>